สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อ ความปรารถนาใดของคุณที่กำลังจะสำเร็จนะคะ ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนที่ไม่กดข้ามโฆษณา กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา แล้วก็สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะคะ โอเค มาเริ่มจากเช็คพลังงานกันก่อนเลย วันนี้เฟิร์สจะใช้เป็นไพ่ Oceanic Tarot นะคะ ในการเช็คพลังงาน พลังงานในช่วงนี้ของทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ โอ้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  Energy ในช่วงนี้ทุกคนเป็นไงกันบ้างคะ ใบแรกนะคะ Eight of Swords โอเค ใบที่สอง ใบบน แล้วก็ Ace of Wands ว้าว ใบที่สามใบบน Eight of Swords จ้า เหมือนเพิ่งหลุดจากอะไรกันมาแน่เลยนะคะทุกคน ใบที่สี่นะคะ ว้าว The Lover หลุดจากเรื่องความรักหรือเปล่าแต่ว่า keyword มันคือ choice เนาะ เดี๋ยวเฟิร์สลองขยายเพิ่มสิ ใบบนนะ King of Wands นะคะ ตรงไหมนะ เดี๋ยวเฟิร์สขอขยับนิดนึง ใบบนนะคะ โอ้ยโอ้ยอะไรเอ่ย Activity Nine of Wands ไพ่รู้สึกว่าไพ่เรื่องงานจะเด่นมากๆเลย พลังงานในช่วงนี้ แล้วก็ King of Swords นะคะ ไพ่บุคคลเยอะจัง มาอีกแล้ว Nine of Swords มาทั้ง King ทั้ง Knight แล้วก็ Death จ้า Transformation มาแล้ว มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แล้วก็ Six of Wands Success ว้าว ปิดสวยมาก ใต้สำรับเป็นอะไรเอ่ย มาดูกันค่ะ King of Cups Understanding โอเค เฟิร์สคิดว่าหลายๆคนเดี๋ยวเฟิร์สบอกพลังงาน energy ก่อนเนาะมีชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้นะคะราศีพิจิกประมาณนี้ค่ะไม่ธาตุหรือราศีไม่ตรงไม่เป็นไรเฟิร์สรู้สึกว่าก่อนหน้านี้มันมีการที่เหมือนติดกับดักกับบางสิ่งบางอย่างอาจจะมี conflict มีปัญหาเกิดขึ้นแต่ว่าตัวคุณอะมันเหมือนได้เคลียร์แล้วมีการตัดสินใจมีการ transformation มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตมี choice ให้เลือกเข้ามาไม่ว่าจะเป็นบางคนแล้วแต่สถานการณ์เอาไปปรับดูนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการงานโอกาสต่างๆการเริ่มต้นใหม่ก็เป็นได้ Ace of Wands เนี่ยขึ้นมามันเป็นการที่เหมือนตัวคุณได้จุดประกายบางอย่างก็ได้เหมือนได้ค้นพบสิ่งล้ำค่าในตัวเองก็ได้นะ passion หรือสิ่งที่ตนเองชอบก็ได้นะคะหรือมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามันมีการที่ตัวคุณได้ตัดสินใจในเรื่องใดเรื่องใดหนึ่งเรื่องอะไรไปเรื่องหนึ่งที่มันแบบชัดเจนอะมันมีความชัดเจนก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่อง มีคำว่าดราม่าเนาะเฟิร์สเหลือบไปเห็นพอดีเฟิร์สคิดว่าอาจจะมีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นก็ได้กับในบางพลังงานในเรื่องของความรักก็เป็นได้นะคะแต่ว่าตัวคุณเป็นคนที่ชัดเจนมากนะคะชัดเจนปรับตัวเก่งทำงานเก่งแล้วก็หลายๆคนได้ตกผลึกกับตัวเองอะได้เข้าใจอะไรหลายๆสิ่งแล้วนะตอนนี้เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็พร้อมที่จะขับเคลื่อนตอนนี้คุณอาจจะไม่ได้แบบอยู่ มันหมดเขาเรียกมันหมด หมด เขาเรียกอะไร มันก้าวเข้าสู่โหมดที่ มีอะไรให้ทำหลากหลายอะมีอะไรให้ทำมากมายแล้วอะมันไม่มีเวลาที่จะมานั่งเฉยมานั่งคิดอะไรแล้วเพราะว่าตัวคุณเองอาจจะมีความรับผิดชอบหลายอย่างก็ได้รับผิดชอบผู้คนด้วยก็ได้รับผิดชอบองค์กรก็ได้เพราะว่ามีไพ่คิงขึ้นมาหลายๆคนอยู่ในช่วงของการขับเคลื่อนที่จะนำไปสู่เนี่ย ที่เป็น King of Wands King of Swords King of Cups เนี่ยมีพลังงานของครูบาอาจารย์เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคนอื่นก็ได้เป็น ผู้ให้คำปรึกษาก็ได้นะเป็นครูหมออะไรได้หมดเลยเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนคนที่ให้คำปรึกษาก็ได้นะคะแล้วก็ในเรื่องของงานเรื่องของอะไรเงี้ยจะเป็นคนที่เก่งมากมีความเฉลียวฉลาดในเรื่องนี้มากนะคะแล้วก็มีพลังงานของหลายๆคนอาจจะอยู่ในช่วงของการขับเคลื่อน การขับเคลื่อนการไม่อยู่กับที่ไม่อยู่นิ่งเพราะว่าเมื่อไหร่ที่อยู่นิ่งอ่ะความคิดมันมา คุณเลยแบบเหมือนเป็นคนที่แบบมักจะหาอะไรที่ให้ตัวเองแบบไม่อยู่นิ่งตลอด อยู่ตลอดเวลาเฟิร์สก็พูดงงๆนะทุกคนเหมือนแบบพออยู่นิ่งปุ๊บอะไอความคิดต่างๆมันเข้ามาบางทีอาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้ต้องกังวลแต่ว่าเฟิร์สคิดว่า8ดาบมันขึ้นมาในตำแหน่งแรกเฟิร์สมองว่าอาจจะเป็นตำแหน่งที่มันเป็นอดีตมันอาจจะเป็นก่อนหน้านี้ที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันมืดแปดด้านน่ะจะเอายังไงดีความกังวลมันมาเนาะมันเหมือนแบบตัวคุณเองอาจจะมีความไหล ไหลกับสถานการณ์ ถ้าเกิดว่าพูดไปถึงในเรื่องของทางแบบการฝึกจิตการทางพุทธการทำสมาธิหรืออะไรก็ตามมันเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับการติดกับดักของความคิดของอารมณ์ของความรู้สึกของตัวเอง นะคะมันต้องแบบเหมือนจะต้องใช้เวลาเพื่อจะต้องปลดล็อกตรงเนี้ยออกแล้วก็จะแบบจะเจอในสิ่งที่รอคอยเฟิร์สคิดว่าหลายๆคนอาจจะได้ทำในไอการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ที่เกิดขึ้นอะตัวคุณเองอาจจะมี choice เข้ามาให้เลือกหลายสิ่งหลายอย่าง ถ้าบางคนตอนนี้คุณกำลังปรารถนาในเรื่องของความรักอยู่เฟิร์สคิดว่าเร็วๆนี้หรือในช่วงนี้ ตัวเลือกมาเยอะมีตัวเลือกเข้ามาเยอะ ถ้าสมมติคุณปรารถนาในเรื่องของการงานเฟิร์สคิดว่าในเรื่องของงานคุณมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้อยากจะที่อยากจะทำเช่นกัน แล้วมีแบบโอกาสเข้ามามี choice ให้คุณเลือก และแต่ละตัวเลือกนั้นนะก็เป็นสิ่งที่คุณแบบชอบทั้งนั้น แล้วไม่ว่าจะเลือกอะไรก็ตามเฟิร์สรู้สึกว่าการ transformation ครั้งนี้การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะนำไปสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอน ไม่ว่าตอนนี้คุณปรารถนาสิ่งใดนะคะเฟิร์สรู้สึกว่าเฟิร์สอ่านแบบพลังงานได้ไม่เยอะเนาะแต่เปิดไพ่เยอะอยู่แต่คิดว่า มันก็ชัดเจนอะมันมีความคุณได้รับชัยชนะเนี่ยใบนี้ก็เป็นใบที่แบบฝ่าฟันอุปสรรคได้สำเร็จก่อนหน้านี้ที่เจอมาเจอเรื่องดราม่ามาคุณได้มีการตัดสินใจได้มีการจบไพ่เดทมันเป็นการที่แบบจบเพื่อการเริ่มต้นใหม่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ turning point ก็ได้เป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ เหมือนแบบเป็นการล้างวิถีเดิมๆวิถีเก่าๆที่อาจจะแบบมันคาราคาซังมานานแล้วไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรที่คุณเจออยู่แต่ละคนนะคะมันเป็นการจบเพื่อการเริ่มต้นใหม่เหมือนแบบ ก่อนหน้านี้มันอาจจะเกิดไอการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจจะทำให้เราเกิดความกลัวขึ้นมาบ้าง เกิดความกังวลขึ้นมาบ้างเกิดความเครียดขึ้นมาบ้างแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวคุณสามารถจัดการได้แล้วเฟิร์สมองว่าถ้ายังจัดการไม่ได้เดี๋ยวคุณจะหลุดอย่างแน่นอนหลุดออกจากความคิดหลุดออกจากความกังวลเนี่ยอย่างสิ้นเชิงนะคะ แล้วก็เนี่ยเพราะว่าใบKing of Cups ขึ้นมาใต้สำรับ understanding มันเป็นไพ่ของความเข้าอกเข้าใจหรือเข้าใจโลกก็ได้คนผู้นี้เฟิร์สรู้สึกว่าคนผู้นี้ก็คือตัวคุณนั่นแหละคนผู้นี้คือเขาเป็นคนที่มีความเข้าใจหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอย่างลึกซึ้งอาจจะมีการตกตะกอนกับตัวเองเข้าใจในตัวเองเข้าใจในอารมณ์ตัวเอง ก่อนที่เนี่ยพลังงานเนี้ยเฟิร์สรู้สึกว่าจะเป็นพลังงานที่เข้าใจในตัวเองก่อน อย่างถ่องแท้พอเวลาที่เราเข้าใจในตัวเองใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นการชอบความนิสัยของเราเราชอบอะไรเรามีจุดไหนที่บกพร่องหรือเราเป็นคนแบบไหนอะไรเงี้ยมันจะต้องแบบตกตะกอนกับตัวเองให้เยอะๆมากๆถึงจะสามารถเข้าใจในเรื่องราวต่างๆภายนอกได้เรื่องราวของผู้อื่นได้ นิสัยของคนอื่นทำไมคนอื่นต้องทำแบบนี้ทำไมคนนี้ต้องเป็นแบบนี้ทำไมโลกต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยโลกที่ว่าก็คือเหมือนโลกที่เราอยู่ที่โลกที่เราอาศัยอยู่เนี่ยเหมือนตัวคุณอะไพ่ใบเนี้ยเป็นพลังงานที่แบบ มีความกระจ่างในตัวเองอย่างลึกซึ้งก็เป็นไปได้นะคะมีไพ่ของความเป็นผู้นำแบบขึ้นมาแบบ3ใบเลยคิงไพ่คิงแบบขึ้นมาหลาย3ใบเลยก็คือตัวคุณน่าจะต้อง อ่ะหนึ่งเลยตัวคุณอาจจะเป็นคนที่เนี่ย จะต้องดูแลอะไรหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะต้องตัดสินใจในเรื่องใดก็ตาม หรือเป็นเรื่องของงานเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเฟิร์สรู้สึกว่ามันนิ่งมากขึ้น มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นก็ได้ พลังงานที่คุณมาฟัง ในเขาเรียกอะไร อธิบายไม่ถูกทุกคน คือตัวคุณที่เข้ามาฟังอะสมมติว่าคุณอายุแบบถ้าสมมติอายุยังไม่เยอะอะไรเงี้ย แต่พลังงานของคุณเริ่มเข้าใจถึงเป็นระดับคิงแล้ว ระดับคิงคือระดับเริ่มที่แบบเริ่มนิ่ง เริ่มมันเริ่มไม่หวั่นไหวอะกับอะไรมากมายแล้วอะเพราะว่ามีความโต มีวุฒิภาวะหรืออะไรก็ตามเนาะนะคะ แต่ว่าก็ยังมีบางพลังงานนะที่อยู่ในการขับเคลื่อนในช่วงของการขับเคลื่อนสิ่งต่างๆ ช่วงของการมีความทะเยอทะยาน มีความมุ่งมั่น แล้วก็ กล้าที่จะตัดสินใจ กล้าที่จะ ชัดเจนกับเป้าหมายที่จะเลือกนะคะ อาจจะกำลังพุ่งทะยานไปสู่เป้าหมายก็เป็นได้นะคะ แล้วเนี่ยไอการตัดสินใจครั้งเนี้ยไอการที่ตอนเนี้ยพลังงานคุณเป็นแบบนี้ใช่ไหมเฟิร์สรู้สึกว่ามันจะนำไปสู่ความสำเร็จแน่นอน คุณจะได้รับชัยชนะในสิ่งที่คุณปรารถนาอยู่ และเดี๋ยวเรามาดูต่อกันว่า คุณปรารถนาในเรื่องใดบ้าง ไอความปรารถนาของคุณกำลังจะสำเร็จ ในเรื่องใดบ้างนะคะ โอเค ขอเก็บนะจ๊ะ อันนี้ไว้นี่ก่อน เฟิร์สจะใช้เป็นไพ่อะไรดี ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะ เจแอนนาละกัน ขอชัดๆนะคะเจ้ ความปรารถนาใด ของคุณที่กำลังจะสำเร็จ ความปรารถนาใดของทุกๆคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ที่กำลังจะสำเร็จบ้างคะ ขอชัดๆนะเจ้ ขอสับอีก3ที ใบบนนะคะปึ๊บ ว้าว The Chariot มันเป็นการไปข้างหน้า เป็นการ movement นะทุกคน อาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางก็ได้นะ บางคนที่มีแพลนที่จะเดินทางไปต่างประเทศ ไปต่างจังหวัด หรือมีอะไรที่แบบมีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะเฟิร์สคิดว่าเนี่ยมันจะสำเร็จ สมมติตัวคุณเองกำลังจะมีเกณฑ์ที่กำลังจะเดินทางไปต่างประเทศใช่ไหม ไปทำงานหรือวีซ่าหรืออะไรต่างๆ เฟิร์สคิดว่าเนี่ยเร็วๆนี้นะคะ จะมีการไปได้ไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของการควบคุมตัวเองในเส้นทาง อย่างเช่น ใบนี้มันเป็นการ movement เป็นการ move forward คือการก้าวไปข้างหน้า ความก้าวกระโดดของสิ่งที่กำลังทำอยู่เฟิร์สมองว่าใบนี้มา confirm ว่าคุณอยู่ในเส้นทางที่ใช่ของตนเองแล้วนะคะ จงก้าวต่อไปนะคะ แล้วก็เนี่ยคนคนนี้สามารถควบคุม balance ทุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นอย่างดี มันแปลว่าคุณมีความแข็งแกร่งมากควบคุมชีวิตตัวเองได้ ควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดี เพราะว่าสฟิงค์นะคุณเห็นไหมว่ามีสีดำและสีขาว ซึ่งไปคนละทิศคนละทางใช่ไหมแต่ว่าเขาคนนี้ค่ะควบคุมได้นะคะ แล้วก็เขามี เฟิร์สมองว่าอันนี้น่าจะเป็นแบบเวทมนต์ของเขาเนาะเหมือนแบบมีสิ่งมีของอะ่ะ คุณเป็นคนที่มีของในตัว เป็นคนที่แบบมีศักยภาพที่ซ่อนเร้นอยู่ บางคนอาจจะยังไม่เจอก็ได้ แต่บางคนกำลังจะเจอนะกำลังจะเจอศักยภาพกำลังจะเจอเวทมนต์ของตัวเองอะ่ะที่มันซ่อนเร้นอยู่ภายในนะคะ ว้าว The World โอ้สุดยอดทุกคน หมดคำซีว่าว เบิดคำสีว่าวก็จะบอกว่า The World มันคือที่สุดแล้วเช่นกันนะคะ แปลว่า ความพยายามทั้งหมดของคุณใกล้จะสำเร็จแล้ว ไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ตามในสิ่งที่คุณปรารถนา บางคนมีการทำเขาเรียกอะไรอะ การ manifest ใช่ไหมการเขียนความปรารถนาของตนเอง หรือ หนังสือบางคนซื้อหนังสือ manifest มาบางคนแบบเริ่มแบบศึกษาเกี่ยวกับธรรมะการเข้าใจโลกเนี่ยเหมือนตัวคุณเองมันเหมือนได้ครบอะมันเหมือนแบบ ได้เดินทางมารอบรอบแบบเก็บประสบการณ์มาแบบครบองค์ประกอบครบชุดแล้วอะ เข้าใจโลกเข้าใจสัจธรรมเข้าใจความเป็นทุกสิ่ง everything jingle bell ในโลกนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันหมายถึงความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมด้วย ความเสร็จสิ้นความสมบูรณ์การเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ หลายๆ สิ่งหลายๆด้านกำลังจะถูกเติมเต็มกำลังจะผลิดอกออกผลก็เป็นได้ คุณรู้สึกว่าก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าเจอเหตุการณ์ที่มันหนักหน่วง รู้สึกลำบากเฟิร์สรู้สึกว่าเนี่ยมันจะค่อยๆคลี่คลายมากขึ้นเรื่อยๆ By the World มันคือมันหลากหลายมากเลยอะมันเป็น energy ที่หลากหลายมาก แล้วก็ ยิ่งใหญ่เฟิร์สรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่มากนะคะ ความเป็น The World มันคือแบบใบสุดท้ายอะทุกคน อ่ะ ขอขยายเพิ่มหน่อยค่ะ แล้วก็มีข่าวดีด้วยนะคะทุกคน โอกาสใหม่ๆ โอกาสในเรื่องของการเงินเข้ามา Page of Pentacles เฟิร์สรู้สึกว่าอาจจะมีการความปรารถนาหรอ ความปรารถนาใดที่คุณกำลังจะสำเร็จในเรื่องในสิ่งที่ตัวคุณได้ลงทุนไป ได้แบบเริ่มต้นลงทุนเฟิร์สคิดว่าในอนาคตละกัน หลายๆคนถ้าสมมติเพิ่งมีการเริ่มต้น วางแผนในเรื่องของการเงินการลงทุนไปในอนาคตมีโอกาสสำเร็จ สำเร็จมั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นเรื่องของข่าวดีด้วยเฟิร์สก็ไม่รู้เนาะแต่ละคนก็จะมีข่าวดีที่รอคอยอยู่ความปรารถนา ที่รอคอยอยู่ มีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยทุกคน อ่ะ ขอขยายเพิ่มนะคะ แล้วก็ Two of Pentacles การเงินจะคล่องตัวมากขึ้น มีความ balance มีความคล่องตัวเฟิร์นมองว่าเนี่ย มันเป็นความคล่องตัว มันเป็นความ balance ในชีวิตของคุณได้เป็นอย่างดี รู้สึกว่าไพ่ของความสมดุลขึ้นมาเยอะ หรืออีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าสมมุติว่าตอนนี้ตัวคุณอะกำลังสุดโต่งไปทางไหนทางหนึ่ง ก็ค่อยๆขยับมาให้มันอยู่ตรงกลางมากที่สุด balance ไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ นะคะ ความสำเร็จอยู่ไม่ไกล โอ้ยไพ่เงินขึ้นมา2ใบแล้วนะจ๊ะ อ่ะ ขอเพิ่มค่ะเจ้ The Star มาอีก โอ้ย คือมันที่สุดแล้วไหมทุกคน เฟิร์นรู้สึกว่าใบ The Star เนี่ย หลายๆคนอาจจะทำเกี่ยวกับงานที่ออกสื่อโซเชียลออกแบบมีชื่อเสียงก็ได้ ตัวคุณจะเฉิดฉายแพรวๆมากในสายงานของคุณนะคะ แล้วก็เป็นใบของปาฏิหาริย์ เป็นใบของความหวัง สิ่งใดที่เหมือนลึกๆคุณแบบ เหมือนหวังว่ามันจะเป็นเช่นนั้นในอนาคต หรือหวังว่าอนาคตอันใกล้เนี้ยมันจะเกิดขึ้นจริง มันจะเป็นจริงอะ แล้วมันจะเป็นจริงจริงๆนะ แต่ว่าหนึ่งในนั้นนะมันคือการ action ของเราด้วย ถ้าเราไม่ action อะไรเลย มัวแต่รอ อันนี้เฟิร์สขอแบบขยายเพิ่มเลยละกัน บางทีอะไอการที่เรารอคอยโชคชะตา มันก็ เขาเรียกอะไร confirm ไม่ได้เนาะว่าผลมันจะมาแบบตู้มอะไรเงี้ยเฟิร์สคิดว่าไอไพ่ของความหวังเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องมีความ positive มีความคิดบวกด้วยหนึ่ง มีเรื่องของการ action ด้วย ทำในสิ่งที่เราแบบที่มันสอดคล้องไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นไพ่ของการปลอบโยนด้วยนะ หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าก่อนหน้านี้มันคุณเจอเรื่องที่แบบคุณรู้สึกอ่อนแอ คุณก็จะได้รับ energy ของความเข้มแข็ง เข้มแข็ง เข้มแข็ง โอ๊ย คุณจะได้รับ energy ของความเข้มแข็ง แล้วก็แบบมองเห็นอะมองเห็นเขาเรียกอะไรอะแสงสว่าง สมมติใครที่อยู่ แบบกำลังแบบเจอเหตุการณ์ที่เป็น8ดาบเนาะกำลังมืดมิดอยู่มืด8ด้านอะThe Star นี่แหละจะมาจุดประกายให้คุณรู้ว่าเอ้ยเนี่ยแหละทางนี้แหละใช่เลย มันจะมีอะไรมากระตุ้นจิตสำนึกคุณจิตใต้สำนึกคุณว่าจะต้องทำสิ่งนี้นะคะ ค่อยๆตามแสงไปเรื่อยๆ ตามแบบสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ แล้วก็ลองไตร่ตรองดูว่าอ่ะสิ่งเนี้ยมันจะสามารถทำแบบมันจะไม่ทำให้คุณและผู้อื่นรอบข้างหรืออะไรก็ตามเดือดร้อนในภายหลัง แล้วมันเป็นสิ่งที่คุณคิดว่ามันมีคุณค่ามันเป็นสิ่งที่ดีอ่ะมันมีโอกาสนะเนี่ยไพ่ใบนี้คือ ที่สุดแล้วทุกคนดู The Chariot The World The Star นะคะ สวยมาก ขอขยายเพิ่มอีก10 เอ้ย 5ใบค่ะ ความปรารถนาใด ที่ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กำลังจะสำเร็จ ว้าว กรี๊ดแบบ ดังๆเลยนะคะ 1เหรียญ 1เหรียญทุกคนต้องรู้อยู่แล้ว หลายๆคนเฟิร์สคิดว่าทุกคนต้องมีการดูคลิปไพ่มาเยอะนะคะ 1เหรียญคือโชคลาภค่ะ ก้อนใหญ่ก้อนโตบางคนอาจจะได้จากการเดินทางก็เป็นได้นะคะ อาจจะได้เป็นสิ่งของก็ได้ ก็ไม่อยากให้แบบว่า สมมุติว่าพอรู้ปุ๊บว่าจะมีโชคลาภใช่ไหม คุณแบบก็ไปซื้อไปเล่นลอตเตอรี่หรือซื้อหวยหรืออะไรแบบเยอะ อันนี้ก็ต้องระวัง นะคะ เฟิร์สคิดว่าถ้าคนจะมีโชคยังไงก็มีมันก็จะมีเข้ามาแบบงงๆ ยิ่งตัวคุณเคยหว่านเมล็ดอะไรไปอ่ะ นั่นแหละผลมันอาจจะมาตุ้มนึงก็ได้นะคะ หว่านเมล็ดที่ว่าอาจจะเป็นการที่แบบเหมือนคุณได้ไปเปิดโอกาสเปิดช่องทางตัวเองไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหุ้น เรื่องของ ซื้อลอตเตอรี่ไว้หรืออะไรก็ตามเนาะ ที่แบบ มันเหมือนแบบเหมือนได้หว่านไปอยู่แล้วอ่ะ เฟิร์สรู้สึกว่าคุณจะได้รับโอกาสมันอาจจะเป็นโอกาสดีๆก็ได้ โอกาสใหญ่ โอกาสทองของคุณเลยก็ได้ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือชัดๆเลย ตักตรงตัวเลยของความหมายไพ่ใบนี้คือโชคและลาภนะจ๊ะ เตรียมข้าวเหนียวกันเลยจ้า <laughs> ขอขยายเพิ่มหน่อยค่ะ เซอร์ไพรส์มากทุกคน 1เหรียญขึ้นมาเนี่ย ดีใจแทน แล้วก็9ไม้เท้าเหรอ ความปรารถนาใดที่กำลังจะเข้ามา ก่อนหน้านี้ที่คุณรู้สึกว่าแบบ โอ๊ยงานมันเหนื่อยมันหนักอะ เฟิร์สคิดว่ามันจะเบาลงนะ คุณจะรู้ว่าอะไรก็ตามที่มันแบบ อะไรที่คุณไม่ควรจะแบบ ทำอะ อะไรที่คุณไม่ควรจะแบกอะไรเงี้ย คุณจะรู้สึกว่ามัน คุณจะตัดไปได้ง่ายๆอะ มันจะมีฟีลลิ่งหรือมีความรู้สึกที่มากระตุ้นบอกคุณเองว่า เอ้ย สิ่งนี้แหละ สิ่งนี้เราควรวางได้แล้วนะ แบบเหมือนแบบ มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรอะไรเงี้ย หรือตัวคุณจะมีความพารานอยด์หรอ อ่ะ ขอขยายเพิ่มแล้วกัน มันแอบงงๆ ความปรารถนาใดที่กำลังจะสำเร็จ เรื่องงาน อ่ะ เรื่องงานก็ได้ เรื่องงาน มองว่าเป็นเรื่องงานก็ได้ งานที่ก่อนหน้านี้คุณทำมาหนักอ่ะ คุณรู้สึกคุณทุ่มเทกับงานนี้มากอ่ะ แล้วผลมัน ผล โอ้ย ขนลุก ผลจากการทำงานก่อนหน้านี้ มันยังมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ แล้วรู้สึกว่าเหนื่อยเปล่าอ่ะ คุณจะไม่เหนื่อยเปล่านะจ๊ะ คุณจะไม่เหนื่อยเปล่า คุณจะไม่เสียแรงเปล่า ความพยายามของคุณ เขาเรียกอะไร ความพยายามของคุณ ไม่สูญเปล่า มีคำนี้เด้งขึ้นมา ความพยายามของคุณไม่สูญเปล่านะคะ งานก่อนหน้านี้ที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยทำไปมันแบบเหมือนแบบ เหมือนโดนเอาเปรียบเลย เหมือนแบบทำงานเกินไปไหมอะไรเงี้ย เหมือนหรือแบกอะไร หรือว่าแบบ ความรับผิดชอบเยอะแยะ เฟิร์สว่าผลของมันอะ หอมหอมหวานอย่างแน่นอน ใบบนค่ะเจ้ใบบน หมับ อุ๊ย The Moon อันนี้ไม่เอา ขอขยาย The Moon หน่อยจ้ะ เอ้ยยังไม่ขยาย The Moon นะเจ้ ยังนะ ขอเปิดให้ครบก่อน 2 ดาบ โอเค 2 2 ไม่ได้ใบ้หวยนะทุกคน นี่ 2 เหรียญกับ2ดาบ <laughs> 2 เหรียญกับ2ดาบ อ่ะ ใบสุดท้าย แล้วเดี๋ยวขยายกัน ว้าว ดังไปไหม ถ้าดังไปขออภัยนะคะ ดีใจแทนทุกคน 1ถ้วย 1ถ้วยมันคือสิ่งที่มาเติมเต็ม สิ่งที่ใจฟู นะคะ ขอให้ทุกคนคลี่คลายความกังวล ความแบบลังเล หรืออะไรก็ตามนะตอนเนี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายแล้วนะคะ ใต้สำรับเป็น High Priestess ใบนี้เลี่ยงไม่ได้เลยที่จะพูดคำว่า คุณจะต้องกลับมาให้ความสำคัญกับ เสียงจากภายใน inner voice ของคุณ ฟังเสียงภายใน ฟังสัญชาตญาณของคุณ ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่า ภายในฉันวุ่นวายเต็มไปหมดเลย มีแต่ความฟุ้งซ่าน มีแต่ความคิดอะไรก็ไม่รู้คิดลบหรืออะไรกันเนี่ย ต้องฝึกสมาธิแล้ว เป็นใบของการฝึกปฏิบัติทำสมาธิเพื่อฟังเสียงภายใน เคลียร์ภายในจริงๆ สัญชาตญาณ intuition ของคุณจะแม่นยำขึ้น คุณเป็นคนที่มีเซนส์นะ ทุกๆคนที่เข้ามาฟังพูดเลยว่า คุณเป็นคนที่ไม่ธรรมดา คุณเป็นคนที่ มีญาณหยั่งรู้ มีปัญญาในตนเอง บางคนอาจจะมีองค์ความรู้มากมายด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ฟังตัวเอง ไม่ค่อยได้เชื่อตัวเอง อาจจะแบบทำให้การจะตัดสินใจอะไรเงี้ย มันจะมีความลังเลเกิดขึ้น ไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อดีเนี่ย มี2ทางแยก มี2ทางเลือก อยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงจะเอายังไงดีเนี่ย เสียงภายในบอกว่าถึงเวลาแล้วนะ ถ้าไม่ได้ปฏิบัติ ไม่ได้ฝึกสมาธิ ไม่ได้แบบ เชื่อมต่อกับภายในหรือจิตวิญญาณของตัวเองเลยเนี่ย ถึงเวลาที่จะต้องกลับมานะคะ เป็นไพ่ของการแบบ รักษาพลังงานของตัวเอง ฝึกสมาธิฝึกจิต การดูจิต การดูความคิด ดูอารมณ์ของตนเอง ใครที่แบบเป็นสายพุทธก็ลองไปฟังแบบหาฟังธรรมหรืออะไรเงี้ยมากขึ้นก็ได้ว่าวิธีการฝึกจิตดูจิตทำยังไง เดี๋ยวมันจะมีคลิปเด้งขึ้นมาแล้วคุณกดตามสัญชาตญาณเลย แล้วก็ฟังอ่ะ คือฟังเราก็จะได้ปัญญาเนาะที่เราได้ไปรับมา แต่ว่าเราจะเข้าถึงและลึกซึ้งกับมันจริงๆ เราต้องปฏิบัติด้วย การปฏิบัติเนี่ยเป็นสิ่งที่หลายๆคนเพิกเฉยแต่มันสำคัญมากๆ เราฟังธรรมอาใจเรามันก็เบาสบายมากขึ้นใช่ไหม แต่มันก็ชั่วคราว มันเป็น feeling แบบ มันเป็น feeling ของความชั่วคราวอะ เดี๋ยวมันก็หายไป ไอ้ความเบาสบายเนี่ย แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่เราฝึกจิตให้ เราฝึกจิตใจของเราให้มันเข้มแข็ง มันแข็งแกร่งอะต่อไปเนี้ยมีเรื่องอะไรมา เราก็จะไม่ไหลง่าย มีเรื่องเข้ามา มีปัญหาเข้ามากระทบ เราก็จะไม่ไปกังวล เราก็จะไม่ไปจมดิ่ง ไม่ขุ่นมัว หรือจะตัดสินใจอะไร เราจะตัดสินใจได้อย่างเฉียบขาดเลย สมมุติมีเรื่องเข้ามา มีช้อยเข้ามาให้เลือกอะไรเงี้ย คุณจะรู้เลยว่า อันนี้แหละ มั่นใจ มันจะมีการมั่นใจไปโดยปริยาย หรือ คือทุกคนเฟิร์สจะบอกว่าทุกคนจะมีในชีวิตของคนเราอ่ะ มัน มันจะมีอุปสรรคมีเรื่องให้เราต้องเข้ามาให้เราแก้อยู่แล้วอะแต่ไอสิ่งที่สำคัญอะจิตเราเมื่อไหร่ที่จิตเรามันไหวง่ายไหลง่ายไปกับปัญหาเหล่านั้นอะมันจะทำให้ทุกอย่างพังหมดเลยนะ นะคะเพราะฉะนั้นการฝึกจิตจึงสำคัญมากโอ้ไพ่ใบนี้มาใต้สำรับเนี่ยซึ่งมา confirm ไม่เฟิร์สต้องพูดเลยปกติอะเฟิร์สก็จะพูดแบบเป็นพลังงานดีๆเนาะแต่เฟิร์สคิดว่าอันนี้ก็มีประโยชน์เหมือนกันหลายๆคนมีการปฏิบัติอยู่แล้วนะคะไพ่ก็ confirm ว่าของคุณจะมีการก้าวกระโดดมากๆในเรื่องของการฝึกจิตไม่ต้องลังเลไม่ต้องสงสัยอะไรทั้งสิ้นทำต่อไปหมั่นเพียรฝึกฝนนะคะแบบเขาเรียกอะไรต้องมีความเพียรเนาะในการที่เราจะฝึกจิตภาวนาทำสมาธิหรืออะไรก็ตามไม่ว่าจะชาติจะศาสนาไหนอะสามารถนั่งสมาธิหรือทำได้หมดฝึกจิตในแบบที่ปัจจุบันขณะก็ได้อย่างเช่น ในทุกๆอิริยาบถอะเราคอยดูความรู้สึกของเราดูความคิดของเราอะว่ามันแบบไปไหนบ้างบางทีเราเผลอไปคิดอะบางคนเรื่องของความรักเนาะชอบเอาส่งจิตไปละไปคิดถึงคนอื่นน่ะนั่นก็คือเรากำลังส่งจิตออกนอกพยายามดึงกลับมาพยายามรู้ตัวรู้กายรู้ใจเรื่อยๆนะคะรู้กลับมาที่ลมหายใจเรื่อยๆรู้กลับมาที่เนี่ยผิวหนังร่างกายเรากินข้าวก็รู้เรื่อยๆเวลาเรามีความโกรธเรามีความโมโหเรามีความแบบแค้นหรือมีการตัดสินใครหรืออะไรก็ตามอ่ะที่มันเป็นเล็กๆน้อยๆอ่ะ ให้รู้ทันให้รู้ทันทั้งสิ้นแล้วเดี๋ยวสติเราจะมาเองนะคะแล้วเราเสียงภายในเราจะชัดเจนขึ้นนะคะทุกคนใบนี้แบบ เนี่ยถ้า นี่ขอขยายเพิ่มเลยถ้าสมมุติเราเพิกเฉยกับการฟังเสียงภายในหรือเพิกเฉยกับการไม่ฟังสัญชาตญาณของเราต่อจากนี้ มันจะเกิดปัญหาได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินหรืออะไรก็ตาม นะคะมันจะมีผลนะมันจะมีผลต่อการตัดสินใจหลายๆอย่างถ้าเรายังเพิกเฉยนะแต่เมื่อไหร่ที่เอ้ยถึงเวลาต้องกลับมาสนใจและเรื่องพวกเนี้ยกลับมาสนใจเรื่องของการฝึกจิตเรื่องของการฝึกฝนสิ่งต่างๆฟังเสียงภายในฟังจิตวิญญาณของตัวเองเชื่อสัญชาตญาณตัวเองฝึกเซนส์ตัวเองทุกคนมีอยู่แล้วทุกคนมีอยู่แล้วในตัวนะคะมีทุกสิ่ง everything jingle bell องค์ความรู้ต่างๆคอยที่จะแบบเหมือนแบบซึมซับให้คุณได้รู้ปัญญาต่างๆญาณอย่างรู้ญาณปัญญาคุณมีนะคะจงกลับมาแล้วคุณจะพบกับความใจฟูพบกับความสำเร็จในชีวิตความสงบสุขที่แท้จริงก็เป็นไปได้เลยนะคะแถม คุณจะเขาเรียกอะไรประสบความสำเร็จในเรื่องของทางธรรมไม่พอทางโลกอ่ะมันจะตามมาเองโดยปริยายโดยที่เราไม่ต้องไปเขาเรียกอะไรไม่ต้องไปทะเยอทะยานอะไรมากมายเลยมันจะค่อยๆปลดล็อกเพราะบางสิ่งบางอย่างอ่ะไอ้เรื่องของการเงินความรักการงานอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราอ่ะ จุดเขาเรียกอะไร เราชอบไปแก้ผิดจุดเราต้องชอบไปแก้ภายนอกแต่จริงๆแล้วอ่ะต้นตอของสาเหตุต้นตอของปัญหามันอยู่ภายในใจของเรานั่นเองพอใจเราอ่ะภายในเราดีอ่ะภายนอกก็จะเปลี่ยนตามลองไปทำดูก็ได้ค่ะอย่าเพิ่งเชื่อเฟิร์สทุกสิ่งที่เฟิร์สพูดไปอ่ะอย่าเพิ่งเชื่อ 100% ลองไปทำดูก่อนของเฟิร์สอ่ะคือเฟิร์สตอนแรกเฟิร์ส เฟิร์สเป็นคนที่เชื่อเว้ยเชื่ออะไรง่ายๆอันนี้มาแชร์ให้กันฟังเนาะไหนๆก็เวลาเหลือนิดนึงขอเมาเพิ่มก็คือเชื่ออะไรไปหมดอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ทำอะไรเงี้ยมันก็ไม่เกิดผลเราก็เชื่ออย่างเดียวแต่พอเนี่ยเฟิร์สเริ่มมาปฏิบัติเริ่มมาฝึกจิตดูจิตขึ้นเรื่อยๆพอใจเราเริ่มเปลี่ยนทีละนิดอะเราเริ่มเข้าใจเราเริ่มลึกซึ้งเราเริ่มแบบมีสติในการทำนู่นทำนี่มากขึ้นอะ ภายนอกมันเปลี่ยนตามแม้กระทั่งผู้คนคนรอบข้างเราเขาจะมีความเกรงใจเกรงอกเกรงใจเรามากขึ้นให้เกียรติกันมากขึ้นเพราะเราตัวเราก็เปลี่ยนไงแล้วก็เรื่องของการเงินเอ้ยมันก็ดีมากขึ้นไว้อยู่ดีๆก็มีเงินทางนั้นทางนี้เข้ามาการงานก็ดีขึ้นนู่นนี่นั่นเริ่มลงตัวมากขึ้นนะคะก็คือ มันก็ไปเขาเรียกอะไรมันก็ไปสอดคล้องกับหนังสือเล่มหนึ่งอะถอดรหัส อะไรสักอย่างถอดรหัสเงินหรืออะไรนั่นแหละทุกคนแล้วมันมีคำหนึ่งที่บอกว่าเราต้องเปลี่ยนโลกภายในของเราแล้วภายนอกจะเปลี่ยนตามนะคะไม่รู้ว่าพูดงงไหมนะคะแต่คิดว่าหลายๆคนอ่ะเข้าใจมากนะคะไพ่ The World ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นไพ่ที่แบบเข้าใจที่สุดแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เฟิร์นไม่อยากให้เกิน30 นาทีก็อีกนิดนึงละกันขอ ข้อความ3ใบก่อนจะปิดคลิป1 2และ3ว้าวโอเคทุกคนเห็นไหม1221ปรับมุมมองสมัยเถอะ7070ได้โปรดฟังเสียงของหัวใจตัวเองนั่น inner voice ทุกคนแล้วก็เราเห็นแล้วว่าเธอพยายามขนาดไหนนะคะ พยายามต่อไปสู้กันต่อไปพัฒนากันต่อไปพัฒนาไปด้วยกันนะคะเป็นกำลังใจกับทุกๆคนนะคะบ๊ายบายค่ะ